สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกท่านครับ ของดีที่มหานาค EP นี้ภูมิใจเสนอ ข้าวต้มเจ๊หมวย
ลงให้แน่เพื่อจะได้ขายดีหมดไวอย่างกระพริบตาเลยอะ <laughs> เหมือนเดิมเนาะ เลือด หมูสับกับเลือด โอเค 35 บาทนะคะ
ใส่น้ำอยู่บ่เนี่ย
ใส่น้ำค่ะ
เบิ่งน้ำแน่ใส่น้ำ
นี่นะคะ
โอเค
น่ากินไหมคะ <laughs> โอเค นี่น่ากินไหมคะ เดี๋ยวโควิดก็ กระโดดลง
เดี๋ยวเรามากินข้าวต้มรอบดึกกันนะครับ ข้าวต้มร้อนๆ
<laughs>
ก๋วยจั๊บอร่อยๆนะครับ เจ้านี้อร่อยครับผมกินประจำครับ เมื่อก่อนนี้เขาจะขายตอน เช้ามืดจะเจอตอนเช้ามืดแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเวลาขายมาเป็นขายตอนหัวค่ำถึงตอนดึกนะครับ
จับยวนก็มี ใส่เลือดด้วยไหมคะ
วันนี้ลูกค้ามาสั่งก๋วยจั๊บญวนนะครับผม
ปึ๊บ น้ำเดือดแล้ว
จะเลี้ยงไฟได้บางอย่างเนี่ย
แมน นี่นะน้ำเดือดขึ้นแล้ว ใส่น้ำไปนิดนึง อันนี้แยกกลับบ้าน จะเติมเลยไหมคะ เติมเครื่องไหมคะ ยอ โอ้เย็นจังเลย 40จ้า
พัฒนามีเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วย
จับยวน
มีด้วย
มาม่าก็มี น้ำข้นน้ำใสจ้ะ
จับยวน
ใช่ รออยู่ น้องอะไรจ๊ะ เอาก๋วยจั๊บญวน จ้ะ นั่งตรงนี้ไม่ต้องเถิบเข้าไปเลยเออนั่งตรงนั้นไปเลย ใส่นี่หน่อยนึง คือไม่ให้เส้นติดนะ นี่จ้ะ เติมไหมคะ ไม่เติมค่ะ ไม่เติมเนาะ เครื่องปรุง มี ไม่หนูเติมไปก็ได้ค่ะ โอเค
น้องมาทานบ่อยไหมครับ
อะไรนะคะ
มาทานบ่อยไหมครับ
ชอบกินค่ะ
ทำไมถึงมาทาน อร่อยใช่ไหมหรือว่ายังไง
อร่อยค่ะ
อร่อยแล้วก็ไม่แพงเลยเนาะ ราคาเนี้ยสดใหม่เนี่ย
40 บาท
ได้เยอะด้วย
กินอะไรจ๊ะ
อ้าวมาคุยกับแม่ค้านะครับผม สวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
อันนี้มาจอดตรงนี้กี่โมงเนี่ยหน้าเซเว่นเนี่ย
มาจอดตรงนี้เหรอคะ 2 ทุ่ม
2 ทุ่มแล้วก่อนหน้านี้แม่ค้าจอดอยู่ที่ไหนครับ
ขายอยู่ข้างในปักข้างในซอยจ้ะ
ในซอยตลาด
ใช่
มหานาคนี่นะ
ใช่
เริ่มตั้งร้านกี่โมงครับ
เริ่มตั้งร้านก็ 4:30
4:30นะแล้วขายทุกวันไหม
ขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์หยุด
แล้วเนี่ยตัวไหนขายดีสุดเนี่ย
ตัวไหนขายดีที่สุด อันนี้ขายดีที่สุดกระดูกอ่อน
โอ้นี่กระดูกอ่อนนี่เนาะ
ใช่
กระดูกอ่อนนี่ไม่แข็งเนาะ
ค่ะ
โอ้น่ากินมากเลยครับผม
ต่อมาก็หมูสับ
หมูสับนะครับแต่เป็นชิ้นนะครับไม่ละเอียด่
ใช
น่าทานมากเลยตัวเนี้ย
อันนี้ไก่ค่ะไก่ก็จะหมดแล้ว
อันนี้เป็นไก่นะครับไก่จะหมดแล้วขายดีครับ
อีกนิดนึง
อร่อยสู้ตัวนั้นไม่ได้แต่ว่าจะหมดแล้วครับ
โอ้ยร้อน
ลูกค้ามาพอดีครับเดี๋ยว หยุดสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งนะครับ ทำของให้ลูกค้าก่อน
น้ำเดือดเลย
แม่ค้าอยู่หน้าเซเว่นนี้2 ทุ่มนะครับแล้วก็
ค่ะ
เริ่มขาย
4:30
4:30 ประมาณ
จ้ะ
4:30ตอนเย็นนะครับอยู่ในตลาดมหานาค
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะขยับมาอยู่หน้าเซเว่นนี้2 ทุ่มนะ
2 ทุ่มค่ะ
ส่วนตัวที่ขายดีก็เป็นกระดูก
ค่ะ
อ่อนแล้วแม่ค้าขายทุกวัน
ขายจันทร์ถึงวันเสาร์
จันทร์ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์หยุด
วันอาทิตย์หยุดจ้ะ
แล้วสมมุติว่าถ้า FC อยากจะทานแล้วกลัวแม่ค้าหยุดแม่ค้าไม่ขายเนี่ย อยากจะขอช่องทางติดต่อโทรมาสอบถามวันนี้อยากจะกิน ก๋วยจั๊บหรืออยากกินข้าวต้มอร่อยอร่อยร้อนๆเนี่ยอยากจะขอทราบเบอร์โทรแม่ค้าหน่อยได้ไหมครับ
เบอร์โทรแม่ค้าเบอร์อะไรเนาะ
เดี๋ยวนะครับ
จำได้ป่ะเบอร์โทรแม่ค้า เบอร์โทร อันนี้จำไม่ค่อยจำเบอร์โทรตัวเอง
ผม เบอร์โทรจำไม่ได้นะครับ
ใช่
ขณะที่สอบถามเบอร์โทรแม่ค้าก็
เอาถุงเดียวหรือสองจ๊ะ หนูเอาถุงเดียว
มีลูกค้าทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับแฟนแม่ค้าแล้วกันนะครับผม
คุยกับแฟน
เอาพ่อค้าเบอร์อะไรครับเบอร์
เบอร์โทรศัพท์ครับ 083 ครับ
083
801
801
0589 ครับ
0589นะครับ
ครับ
โทรมาสอบถามได้ ขายถึงกี่ทุ่มนะแม่ค้า
ขายถึงเที่ยงคืน
เที่ยงคืนตีหนึ่ง
เที่ยงคืนนะครับโอเคนะครับสำหรับ
ประมาณนี้ครับ
FC นะครับถ้าอยากจะทานข้าวต้มร้อนๆ
ประมาณนี้ แต่เมื่อคืนนี้ไม่ถึง5 ทุ่มหมดแล้ว
อ๋อมาเร็วนะครับ
แล้วแต่บางวัน
อาจจะหมดเร็วนะครับเจ้านี้ขายดีครับขายมานานแล้วขายมานานหรือยังครับ
8-9 ปีแล้วฮะ
โอ้8-9 ปีแล้วนะครับก็ยืนยันนะครับถ้าว่าไม่อร่อยจริง
อันนี้เติม
ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้นานขนาดนี้นะครับ สำหรับ FC ท่านใดนะครับที่อยากจะทานข้าวต้มร้อนๆหรือไม่ก็ก๋วยจั๊บญวนเนาะ
ใช่ครับ
ก็โทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวเราจะลงเบอร์ไว้ให้นะครับผม อยู่หน้าเซเว่นนะครับ ร้านหลวงซอย14นะครับ2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มถ้าไม่สะดวกที่จะเข้าไปตามหาในตลาดนะครับก็ นอนไม่หลับอยากกินข้าวต้มรอบดึก ก็แวะมาได้นะครับที่ร้านใครครับ
หมวย
ร้านเจ๊หมวยนะครับ
และเจ๊หมวย
ครับเจ๊หมวยนะครับ โอเคนะครับว่าเพื่อนๆ กดติดตามต่อไปนะครับว่า
ค่ะ
EP ต่อไปนี้เราจะพาไปกินของอร่อยที่ตลาดมหานาคร้านไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ตะไคร้ด้วยนะคะ แม่ค้า